สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ครับก็อยากจะ มารีวิวเมนูใหม่ ของเชฟชุมชนนะครับเชฟป้าหนูนะฮะเชฟป้าหนู ผมทำงานร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาหลายปีนะครับ เรื่องของเชฟชุมชนเนี่ยก็เป็นแนวคิดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ จะโปรโมทบรรดาเชฟที่มีฝีไม้ลายมือในการทำอาหารยกระดับนะครับแต่ในระดับชุมชนนะครับ ป้าหนูเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของ คุณยายผมอยู่ที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนแล้วก็ทำอาหาร มาขายนะครับในช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษเนี่ยนะครับมาตั้งแต่เดือน ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับป้าหนูก็ทำอาหารอร่อยนะครับแล้วก็พยายามที่จะ take care ดูแลตัวเองเพราะว่าตัวเองก็มีรายได้อยู่แค่เจ็ดร้อยบาทนะครับ อายุเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็ พยายามที่จะทำของมาขายนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูใหม่ของป้าหนูนะครับเป็น เรียกว่าเป็นไส้อั่วไก่นะครับ ป้าหนูก็พยายามที่จะปรับปรุงสินค้ามาตลอดเวลาวิธีแพ็ค ช่วงแรกๆก็โอ้โห มีปัญหานิดหน่อยนะครับในการส่งในการแพ็ค นี่ครับเป็นไส้อั่วไก่ครับเราเคยได้ยินแต่ไส้อั่วหมูนะฮะ นี่ป้าหนูก็ทำออกมานี่ฮะขนาดนี้โอ้โหน่า นี่ครับเป็นไส้อั่วไก่ ชิมหน่อย อืม มีส่วนผสมของสมุนไพรนะฮะ รสชาติแปลก รสชาติแปลกกว่าไส้อั่วหมู นี่ครับเซตขนาดนี้ เป็นรายการที่สนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับไส้อั่วไก่ เชฟป้าหนูอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนสวัสดีครับ